สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลแห่งโชคนะครับ วันนี้ทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงวัดปู่ทุ่งฝนนะครับ เพื่อมาตามแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับ ฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่าแนวทาง อ่าตัวเลขของปู่ทุ่งฝนสิไปที่ทางใดนะครับยังยังเป็นตัวเก่าบอ หรือสิเป็นชุดใหม่นะครับ ครับก็เลื่อนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านมาติดตามแนวทางของปู่ทุ่งฝนนำกันครับ
แนวเป็นได้เลย
กราบนมัสการค่ะ
ครับนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
ครับ
สภา เอฟ ซี มาตามโค้งสุดท้ายครับปู่ว่ามีเพิ่มเติมบ่หรือว่าจังไดบ่เนาะค่ะปู่
อืม โอ้ย
ครับ
โค้งจั่งใดน้อมันโค้งม่วนนี่โค้งบ่ไหวแล้ว จนเจ้าของสิ
เป็นจังไดปู่
โค้งจนเจ้าของสิล้มพู้นล่ะ
อืมบ่สำบายบ่ปู่
บ่ได้พักผ่อนเลยอะบ่ได้นอนนอนก็บ่ฝัน้
ครับโอ
อืม
อะไข้แตก
ไข่แตกเฮ็ดงานหนักเนาะปู่
ไข้เส้น ไข้เส้นนี่แหล้ว
ครับ ปู่เฮ็ดงานหนักเว้ย
มีไข้เส้น
ปู่เฮ็ดสร้างวัดเนาะพี่น้องเฮ็ดงาน
บ่เฮ็ดก็จักเฮ็ดจั่งใดนะ
ครับ
ปู่บ่ค่อยได้จ้างปู่เฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะวัดนะคะ
บ่แม่นบ่ค่อยได้จ้างบ่จ้างจักเทื่อ
<laughs> บ่จ้างเลยเฮ็ดเอาเลยเนาะปู่ เพราะว่ามายามใดก็เห็นแต่ปู่ บ่ก่ออิฐก็เฮ็ด
บ่อยากเทื่อดอก
อันนี้เนาะ บ่ฝันเลยแม่นบ่ค่ะปู่
บ่ นอนก็นอนอีหลี
อืม
แล้วคนบ่สบายเด้
ปู่มื้อปู่ว่าอั่น
อืมมันลอยเลย
เอาปู่ขึ้นหอมีอั่น พิเศษอยู่บ่ปู่มื้อนี้
บ่มีหยังนะ
ตัวเก่าแต่ว่าบ่ทันได้เน้นเด้ปู่
เพิ่นจุดธูปไว้คือจังสามสองแปดค่ะอาจารย์นะคะ
สามสองแปดนั่นล่ะจุดธูป
สองแปด
มันก็มี
แต่ว่าผู้ขาฝันเห็นเห็นเห็นไม่ยิ่งผู้เฒ่าลงอาบน้ำในอ่าง
อ๋อแม่ฝันบ่แม่
จ้าฝันเกี่ยวก้อนนี่ฝันว่าไก่ตายในหูเขาก็ตีซะเก้าศูนย์แต่ว่าบ่ว่ากันซื้อแหม่ไปซื้ออันอื่นซะ
เออจ้ะ
ฝันขึ้นมานี่ล่ะฝันเห็นผู้เฒ่าลงอาบน้ำใน
เอาให้ปู่เน้นให้
เนาะเลขก็ตัวเก่าเก่านี่ล่ะฝันก็บ่มีบ่มีฝันดอก
เอาค่ะปู่ ค่ะ วงรถค่ะ
บ่มีฝัน ช่วงนี้สุขภาพร่างกายอ่อนแรง
สัมภาษณ์แม่
สุขภาพร่างกายบ่ดี พักผ่อนไปหาหมอกลับมาปานนั้น
ครับ
พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะปู่เนาะเฮ็ดงานหนัก
ก็สิ เลขอืม บ่มีเลขฝันมีแต่เลขตามสูตรนี่แหละ
ค่ะ
มักตัวใดก็เลขเอา ไม่สามคู่พอ
โอ้ตัวงามๆ
ตัวสองแปด ความจริงก็บ่มักดอกเลขมาจากปู่ จุดธูป สามสองแปด
จุดธูปสามสองแปด
แต่ที่มันบังเอิญมันตรงกับกล้วยไหม
อืมครับ
อืม
กล้วยต้นจ้อยๆคือโอ้ยมันคือเจ้าของแน่นอนจ้อยสูงกิเลส
ครับ
มันก็หวีหนึ่งมีแปดหน่วยหวีหนึ่งมีสองหน่วยเนาะสองแปดก็เลขออกอยู่นี่แล้ววันเนาะเลย
อืม
หวีหนึ่งมันมีสองหน่วยหวีหนึ่งมีแปดหน่วย
อืม
ค่ะ
ก็หันหน้าหันหันหน้ามาหาทางปูพอดีนะปูตานะ
ค่ะ
ครับ
เลยก็เลยคิดมักหน่อยวะคิดมักเพื่อมันไว้แต่มันบ่มักแต่มันเป็นเลขคู่เลยเนาะ
แม่นอยู่ปู่
มันเป็นเลขคู่มายากเลยแต่ก็ติดไว้ในก็ดีก็เลยอยากลงไว้มันเป็นเลขเลขถูกกับเลขต้นกล้วยนำกัน มันตัวเดียวกันนะ
ครับมันมันชนกันพอดีมาปู่
ค่ะ
อืมนี่แหละ
ครับ
มันชนกันพอดี
เอาพี่น้องก็
อย่างอื่นมันก็มีรายละเอียดอืม
ของสุดท้ายปู่ก็เน้นให้แล้วเนาะค่ะเนาะเน้นให้สามคู่ปู่ว่านะคะ
อืมเน้นนี่ละเน้นเจ็ดเลยวิ่ง
วิ่งเจ็ด
เจ็ดโลดอืม
สองแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่นะคะเนาะมือนี้ก็สิบ่รบกวนปู่โดนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเพราะว่าปู่ก็บ่สำบายนะคะ ปู่ก็สิไปงานศพต่อนะคะ เนาะเอาค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม
สวัส่ดีครับคุณแม่คร
จ้าสวัสดีจ้าสวัสั
บ
ค่ะเอาพี่น้องก็สิมาสอบถามคุณแม่เพิ่นนะคะ
ดีจ้า
แม่เพิ่นฝันดีเนาะพี่น้องเนาะว่าแม่เพิ่นก็มาเพ่นนะคะ อยู่ที่วัดปู่ทุ่งฝนนะคะ
ครับ
เป็นจังไดแม่คะความฝันคือว่าฝันดีฝันงวดนั้นก็ได้อยู่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าฝันได้อยู่ก็บ่ซื้อ
จ้ะ อันอันฝันว่าไก่ตายในหูเว้ากับเด็กน้อย อั่นให้เด็กน้อยฟังสู่กูฝันว่าไก่ตายอยู่ใน อั่น รูว่าซั้น
ค่ะ แม่ฝันน่ะเนาะ
เด็ก จ้าเด็กน้อยเลยว่า เอารูก็เป็น รูก็เป็นศูนย์ไก่ก็เป็นเก้าก็พากันเว้าอยู่เดะ
จ้ะ
บัดมื้อคืนวานนี้ฝันว่า อั่นเห็นผู้เฒ่าอาบน้ำอยู่ใน อั่น อ่างคือจั่งบ่อน้ำคือจั่งเด็กน้อยเล่นหั้นนะแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าแม่ยิง
อ๋อค่ะ
จ้ะเป็นผู้เฒ่าแม่ยิง
จ้ะแม่
ก็ฝันไปหลายอยู่ดอกจนว่าหลงหันหลงไปหลงมาพู้นล่ะจั่งจั่งมาเห็นผู้เฒ่าเพิ่นอาบน้ำอยู่ใน อั่น
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าซื้อก็บ่ถูกจักเที่ยเดะล่ะเลข
โอ้ยฮัลโหล
อืม
<laughs> ซื้อเลขบ่ถูกจักเที่ย
เออฝันได้อยู่แต่ว่าเป็น
อืม
จ้ะ
จั่งใดแม่คือบ่เอาแม่
อันก็เด็กน้อยผู้นั้นก็ว่าไปหั้นว่าไปนี่โลดแว่ไปนำเขาเขาได้มาหั้นเขาได้มานี่
โอ้ ก็ไปนำผู้อื่นเบิด
ซั้นเดะก็มันจ้าไปนำผู้อื่นเบิดซั้นเดะก็มันน่ะการพนันนี่ก็เอาแหน่แต่เลขนี่ล่ะแม่เรา
จ้ะ จ้ะ
อืม ครับครับแม่
เอาแต่เลขนี่ล่ะ
ครับ
อั่นพระอาจารย์เพิ่นว่าเจ้าบ่ต้องซื้อเด้อยายมันขัด อั่นอิหยังเกาะขัดลาภขัดก้อยหมู่ เพิ่นว่า
อืม
แม่เราซื้อบ่ถูกจักเที่ยหลาย
โอ้ก็คือว่าคันฝันได้ก็ให้หมู่ให้พวกซื้อไปจั่งซี้แม่นบ่แม่
จ้า จ้า ก็แก้สู่พวกผู้เพิ่นมา อั่นขายเลขขายหยังหั้นล่ะ
โอ้ แก้แก้
ครับ
เจ้ามือทาง
แก้ให้เพิ่นฟัง
อั่น ฝั่งพู้นจ้ะ
จ้ะ
เจ้ามือทางฝั่ง
จ้ะ
เพิ่นมา ก็ส่ำนี้ล่ะแม่เราก็ได้ <laughs> จ้ะ
อืมฝันว่างใดก็แม่เว้าใหม่กันนะ
อั่น ฝันว่า อั่น จักไปอิหยัง ไปก็เป็นป่าเป็นหยัง แต่ว่าเป็นป่าเก่าเก่าที่ก็เราเคยไปอยู่ แต่ว่าหั้นคิดว่าเจ้าของสิหลงไป
อืม
บัดนี้ อั่น รถเขาสิไปหั้นไปนี่ เฮ็ดใดสิออกไปหารถได้น้อซั้นที่แรก
ค่ะ
เอาไปมารถจักว่าไปจั่งใดจั่งไปเห็น อั่น แม่ใหญ่เพิ่นลงอาบน้ำในบ่อน้ำหั้นเดะ
อืมแม่ใหญ่เพิ่นลงอาบน้ำในบ่อน้ำค่ะ
จ้ะเป็นเป็นแม่หญิงเฒ่าหั้นล่ะ เป็นผู้เฒ่าแม่หญิงล่ะจ้ะ
ครับ
ค่ะแม่ แล้ววันนี้คันในฝันแบบนี้คันแม่นตีนี่แม่สิตีว่าจั่งใดแม่
ตีบ่เป็นแม่เรา
อ๋อ
<laughs> ตีบ่เป็นจ้ะ
ตีบ่เป็นติแม่
ตีบ่เป็น
ผู้หญิงผู้เฒ่าบ่แม่
จ้ะ จ้ะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็สิบ่เป็นเก้าบ่แม่
แม่เราก็คิดอยู่ แต่ว่าอ่างก็สิเป็นศูนย์ไปจั่งซั้นคิดว่า
บัดนี้ อ่างก็สิเป็นศูนย์น้ำก็สิเป็นหนึ่งไปจั่งซั้นบ่แม่
หั้นน่ะเอานั่นล่ะ ตีไป
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ไปซี้บ่แม่
จ้ะ อีหล่าตีไปซั้น จ้ะ อีหล่าตีโลดแม่เราตีบ่เป็นดอก
เออ เอาพี่น้อง
ดิ
แม่เพิ่นตีบ่เป็นนะคะเนาะ
อั่น ดีเดะที่แม่จำได้นี่
ค่ะ
เที่ยวไก่ตายในรูก็จำได้
อ๋อ
ก็มาสอนพวกเด็กน้อยฟัง
โอ้ งวดเที่ยวไก่ตายในรูนี่ผู้ใดตีให้แม่แม่
เก้าศูนย์ เด็กน้อย อั่น ที่อยู่กระท่อมอยู่หน้าบ้านแม่น่ะ เขาเล่นกันอยู่
โอ้เพิ่นตีให้
จ้ะ ผู้แม่เราก็ว่าเก้าอยู่ไกล
อืม
แต่ว่าเขาเลยว่าอั่น
ไก่เก้า โอ้ ตายก็ศูนย์เนาะ
สุ จ้ะ อยู่ในหลุมพร้อม เขาอยู่ในรูพร้อมหั้นนะเขาว่านะจ้ะ
โอ้อยู่ในรูพร้อม
จ้ะ เขาว่าอยู่ในรูเขาก็ว่าศูนย์ว่าซั้น
จ้ะ
เก้าศูนย์แล้วยาย จักหน่อยผู้นั้นก็ดังมาตัวนั้น จักหน่อยก็ดังมาตัวนี้ ก็โทรให้เขาไปซื้อสิบสี่สิบไปตั่ว บาดนี้ก็
ค่ะ
ออกมา โอ๊ย ยายจั่งแม่นพวกเราโง่เนาะ เอาก็โง่ก็ศูนย์ตั่วเป็นผู้ว่าแม่เราก็ว่า
อ
ครับ
ืม คุณ
<laughs> จ้ะ
อืม
คุณแม่ชื่อคุณแม่หยังก่อคะคุณแม่
แม่ประภาพร ถ้า
อ๋อ แม่ประภาพร
นั่น จ้ะ แล้วเพิ่นก็สิ
อืม
อั่น เอิ้นแม่สารซื่อซื่อจั่งซี้นะ
แม่สารชื่อเล่นชื่อคุณแม่สารเนาะ
จ้ะ จ้ะ แต่กี้พ่อ พ่อเราตั้งแต่นั้นเพิ่นมักชื่อว่าไพศาลจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยตั้งให้แม่เราว่าไพศาล
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ บัดนี้ต่อมาต่อมาแม่เราก็ไปหาเงิน ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นประภาพร บัดเฒ่ามาล่ะ
อ๋อ แม่ประภาพรเนาะ
จ้ะ
ภาพร
ค่ะ อันแต่ว่าตามที่ลูกเคยตีเนาะแม่
จ้ะ
ผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เป็นเก้า
จ้ะ
น้ำ น้ำนี่เป็นหนึ่ง บัดนี้บ่อนี่มันก็สิเป็นศูนย์เนาะ
หั้นล่ะ แม่เราก็ เราก็คิดว่าศูนย์หั้นล่ะบ่
ค่ะศูนย์เก้าหนึ่งไปซั้นเนาะ
หั้นล่ะ
เก้า
ดวง ดวงไผดวงมันเด้อหม้องนี้
ค่ะ
ครับแม่นครับ
เอาพี่น้องตีเบิ่งเด้อค่ะ
จ้ะ
ของคุณแม่เพิ่นนะคะ เพิ่นก็ถือว่าฝันนี่อยู่เด้อพี่น้องฝันแม่นอยู่นะคะเนาะ เพราะว่า
จ้ะ
ก็แม่เพิ่นนี่ตีว่าเป็นเพิ่นสิให้ตีเอานะคะ ผู้ใดตี
จ้ะ
ตีเป็นนะคะ ตีแม่นนะคะก็ซอยกันคอมเมนต์ตีกัน
จ้ะ
ตีความฝันซอยกันเนาะค่ะเนาะ
แม่นตั่ว
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะเพื่อมีโชคมีลาภนำกัน
จ้ะจ้ะจ้ะ
ผู้เฒ่าเก้า
ผู้เฒ่าเก้า
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
บ่เป็นศูนย์
บ่เป็นศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งไม่ใช่แล้วลูกว่า
อันเนาะ จ้ะน้องสาวแม่ก็คันแม่นน้ำนี่เขาก็น้องสาวเพิ่นก็ตีว่าหนึ่งอยู่คันแม่นน้ำจ้าหั้นล่ะเขาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
จ้ะน้ำมันเป็นน้ำหนึ่งแม่แม่น้ำน้ำหนึ่ง
ผู้เฒ่าก็เก้า
บ่อบ่อเฮาเป็นบ่อกลมๆเนาะ
นั่นจ้า
มันก็เป็นศูนย์ได้แม่บัดผู้เฒ่าก็เป็นเก้า
นั่นแหละแม่
อันนี้ตามที่เฮาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นตามที่เราสินั่นไป
หรือว่าพี่น้องแฟนคลับสิตีแบบใดก็ คอมเมนต์กันมาตีซอยกันนะคะ
จ้ะ อันนี้ก็ขึ้นดวงอีกล่ะเนาะดวง
แต่อันนี้ ค่ะ ดวงค่ะแม่คะแต่อันนี้จะบาทตีให้แม่เพิ่นเด้อค่ะ
จ้ะ
พี่น้องค่ะ
จ้ะ
จะบาทเคยตีแบบนี้นะคะ เนาะ
อืมอือๆๆพอสำเภาล่ะลูกเออพอสำเภาเบิดทั้งพรทั้งนี่
เอาค่ะพี่น้องคะก็ พิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับความฝันของแม่เพิ่นนะคะเพราะว่าแม่เพิ่นก็ รอบเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเพิ่นก็ฝันได้อยู่นะคะ เนาะ พอดีมาพอแม่เพิ่นมานะคะเพิ่นก็ว่าฝันดีอยู่นะคะ เนาะ
นี่
เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณคุณแม่นะคะเนาะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับนะคะ
จ้ะจ้ะสาธุค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่คะ
จ้ะสาธุค่ะ
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางของปู่ทุ่งฝนโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ อ่าตัวเลขแนวทางของปู่ก็ยังเป็นตัวเก่านะครับ พี่น้องเฮา เอฟ ซี นะครับยังเป็นตัวเก่า เพียงแต่ว่าปู่เน้นให้นะครับมื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับปู่ว่า นะครับปู่เน้นให้ไปที่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็สองแปดนะครับพี่น้องเนาะ หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ ตัวเลขนะครับของปู่ทุ่งฝนนะครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ยังพอท่านอยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็แนวทางของคุณแม่ประภาพรนะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ อ่า ก็สิเป็นศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับเลขแนวทาง ความฝันคุณแม่ประภาพรนะครับคุณแม่เพิ่นมาเพ่นวัดปู่ทุ่งฝนเฮา นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮานะครับวิไลให้โชคนะครับ แล้วก็หวังไว้ เอฟ ซี ทุกท่านคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับตัวเลขเนาะทางช่องเฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดได้นะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขๆมันๆร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ